ครับก็คือตัว EKH นะวันนี้เราเลือกหุ้นเด่นเป็นตัว EKH ซ้ำอีกหนึ่งทีเพราะว่า เมื่อวานนี้ก่อนเลยนะเมื่อวานช่วงค่ำๆเนี่ยมีประกาศดีลลงทุนมา1ดีลนะครับ165ล้านบาทเข้าไปถือหุ้น สัดส่วน 10% นะครับใน The Klinique นะผมก็ไม่มั่นใจนะว่า The Klinique เนี่ย คือ ดังมากน้อยแค่ไหนอาจจะต้องให้พี่ต่ายพี่ปุ๋ยเนี่ยช่วย <laughs> อธิบายนิดนึงแต่ผมขอสรุปก่อนว่าคือดีลนี้เนี่ยเป็นดีลที่ดีมากนะครับเพราะว่า
อ้าว
ผมมีข้อมูลว่าตัวเลขกำไรย้อนกลับไปเนี่ยสำหรับตัว The Klinique เนี่ยอย่างปี 20 นะปีที่แล้วเนี่ยรายได้พันล้านกำไร154ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การเข้าไปถือหุ้น 10% ด้วยเงิน165ล้านของ EKH เนี่ยจริงๆคิดเป็น PE แค่10กว่าเท่าเองนะครับ10ต้นๆเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นดีลที่ดีมากนะครับเดี๋ยวให้พี่ปุ๋ยช่วยแชร์ดีกว่านะเขาเห็นว่าพี่ปุ๋ยเป็นลูกค้าอยู่นะฮะสำหรับ
<chuckles> นิก นิกเดี๋ยวเหอะ
ครับ
ก็ สาขาเขาเยอะค่ะ แล้วก็ใกล้ออฟฟิศเราด้วย แล้วก็ใช้ โอ้ คุณอ้ำพัชราภาดาราเบอร์ใหญ่ขนาดนั้นใช่ไหมคะ พี่ก็แหม เห็นโฆษณาก็ทนไม่ได้ แล้วทาง The Klinique เองเขาก็โฆษณาว่าเขาโบท็อกซ์หรือว่า Ulthera หรือ Thermage เนี่ย อันดับหนึ่งในประเทศอะไรยิงมาแล้วต้องไม่รู้กี่เข็มกี่เข็มกี่หน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตามบ้าง ก็บริการดีค่ะ ดี
ครับผมก็ ดีลนี้เป็นดีลที่ดีนะครับแล้วก็ EKH เนี่ยธุรกิจหลักของเขาคือโรงพยาบาลเนาะแล้วก็มีต่อยอด IVF ไปแล้ว รอบนี้ก็คือเป็นการต่อยอดในส่วนของธุรกิจความงามนะครับ แล้วก็ถ้าดูระยะสั้นเมื่อวานนี้เพิ่งออก paper ไปก็คือเราคาดกำไร Q3 เนี่ย โตโดดเด่นมากนะครับ120ล้านนะครับโต 81% QQ 600% year on year แล้วก็ถ้าดูมองข้ามไปจนถึงปีหน้าเนี่ยปีหน้าแน่นอนว่าทุกโรงพยาบาลกำไรลงหมดแต่ต่อให้ลงเนี่ยยังเป็นระดับกำไรที่เรียกว่าเป็น new high ฮะถ้าเทียบกับปีในอดีตที่ไม่นับปี 2021 ซึ่งมันสูงผิดปกตินะครับราคาเองอย่างที่ X บอกเหมือนกันวันนี้ X เลือกมาเป็น swing trading ด้วยเป็น momentum trading ด้วย ราคาหุ้นของ EKH เนี่ยต้องบอกว่าพักตัวค่อนข้างน้อยกว่าคนอื่นๆในกลุ่มนะครับสะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแรง แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยเบรกแนวต้านที่เป็น downtrend sideway down ลงมาเพราะฉะนั้นแนวโน้มโมเมนตัมเป็นบวกทั้งในเชิงของเทคนิคแล้วก็พื้นฐานด้วยนะครับการเปิดประเทศอันนี้เนี่ยก็จะเป็นบวกกับธุรกิจ IVF ของเขาเหมือนกันที่น่าจะเริ่มเห็นลูกค้าต่างประเทศโดยเฉพาะชาวจีนเนี่ยที่จะเริ่มทยอยกลับเข้ามานะครับปลายปีนี้อาจจะมีเห็นบ้างแต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดเรื่องของการ คือบางทีมาเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องกักตัวก็จริงนะครับแต่บางทีกลับ ไปจีนเนี่ย ถ้ายังมาจากประเทศที่แบบอาจจะมีผู้ติดเชื้อยังอยู่ระดับที่สูงพอสมควรอยู่เนี่ยบางทีอาจจะต้องมีกักตัวสำหรับบางเมืองหรือบางมลรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามาของลูกค้า IVF ช่วงนี้เนี่ยจะไม่ใช่ไปๆกลับๆแล้วก่อนหน้านี้จะมาแบบเก็บไข่ทีนึงแล้วกลับเข้ามาอีกทีนึงแล้วก็กลับแต่รอบนี้ถ้ามาเนี่ยคือมาแล้วยาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นลักษณะของการค่อยๆฟื้นตัวนะครับแต่ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
EKH น่าสนใจมากๆสำหรับราคานี้แล้วก็เทียบกับเรื่องของการเติบโตในระยะยาวนะครับเลยเลือกมาเป็นหุ้นเด่นวันนี้เลยนะครับราคาเป้าหมาย 9.40 บาท นะครับหยิบมาแนะนำซ้ำอีก1วัน